งานนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องส่งไป
ก็ต้องบอกว่าวันนี้เรามาสนุกกันให้เต็มที่ครับสำหรับกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับ
ทุกคนครับ วันนี้เรา โอ้มีฮอดรถแห่ด้วยพี่น้องเอ้ยบัดนี้
นะครับขอความร่วมมือร้านค้าด้วยนะครับลงสินค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำรถไปจอดด้านหลังนะครับ
อา
มีไร่มาซื้อไว้แถวนี้น่ะ
ค่ะดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บอบอ
คือว่าทีอยู่นี่หกร้อยไร่
พ่ออยู่ฟังผลก็ขายที่ไหมเป็นตะซื้อเนาะ
โอ้หาเงินกัน
เจ้าหน้าที่ของบริษัทนะครับ
แต่อยู่บ้านก็บ่ทนอยู่อยู่
เอ้ย
ก็เตรียมทยอยประจำตำแหน่งที่ได้รับมอบหมาย
แต่บ้านก็บ่ได้อยู่อยู่พอวะ
อยู่บ้าน
กันเอาไว้นะครับ
ก็บ่ทนอยู่อยู่
มันเป็นยังไงครับ
ประจำตำแหน่ง
ฮะ
มันเป็นยังไงครับ
กันเอาไว้นะครับเพราะว่า
หน้ามันเป็นหยัง
ซ่อมรถ
เดี๋ยวงานจะ เริ่มเริ่มแล้วนะครับจะจะ
เดี๋ยวสิลงสายไล่เดี๋ยวบ่ล่ะ
ฮะ
เริ่มนะครับก็ประจำจุดของตัวเองเอาไว้นะ
รถเครื่องเสียงประมาณห้าสิบคันบ่ล่ะ
แม
พ่อมื้อนี้สิ
ครับ
่
มีรถเครื่องเสียงมาประชันกันประมาณสามสิบถึงสี่สิบ
เฮาสิลง
เพราะ
คันได้
แล้วแล้วคนจะนั่งอยู่ไสบัดนี้
ไหน
คนจะนั่งไสบัดนี้
ออกมาโชว์เราก็จะออกไป
เปิดเพลงแดนใส่กันบ่บัดนี้
มีพืชบ่
แม่นตำตำนี่แหละงั้นกันอยู่นี่แหละ
นี่ เอา เขาจะฮอดเลยจักโมงบ่พ่อ
สามทุ่ม
สามทุ่มเฮาบ่ต้องเช็คซาวด์เลย
เช็คก็เจ้าก็สิออนให้เฮาเช็คอยู่ช่วงหนึ่งบ่นะ
เออ
อันนั้นก็พอ
ถือว่ามาพักผ่อนไว้
โอ้นี่เรามานั่งบรรยากาศชิลๆมากพี่น้อง
เพราะไม่มีค่าตัวอยู่แล้ว
วันนี้มีค่าตัวใช่ไหมมาด้วยใจใช่ไหมคะวันนี้
มาด้วยใจ มาดูเขา
เอ้
แต่ไม่มีเรา
ย
แต่ไม่มีเราเลย
<laughs>
มาดูเขาแต่ไม่มีเรา
เตรียมหัวใจเลย มื้อนี้พื้นที่แบบกว้างบรรยากาศก็ดีร้านอาหารก็เยอะ
แต่ว่าเล็งไว้ว่าจะกินอะไรวันนี้
ก้อย
ก้อย เสือร้องไห้เขาเห็นเป็นขาเลยอยู่นะ
อยู่ไสอยู่ไส
จังหน่อยแหละสิ
สดๆเลย
สดๆเล่นบ่
แม่นเขา เนี่ยมีร้านหนึ่งร้านหนึ่ง สิกินก้อยกับเสือร้องไห้กับ ตกแสบจังหน่อยสิไปซื้อื
อ ม อย่าเว้า
วันนี้แจ้งไหมครับวันนี้แจ้ง
แจ้งบ่พ่อโอเคมื้อนี้สอดแจ้ง
แจ้งพรุ่งนี้สองร้อยสี่สิบสามโล
ไก่ดอกซ้ำเงียบซ้ำเงียบบัตร
โอ้ยมันเส้นตรงไหมแลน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 เมื่อ ออกปากช่องออกโคสีคิ้วโคราช เขาขอนแก่น
ทาพระบ่แล้ว ทาพระก็เลี้ยวปั๊บไปทางโกสุมเฮาบ่แล้ว
เอาพ่อไปทางโกสุมบ่
เอาไปนั่งแพ้ก็ไปหันตัวฝากลงเบียนไหม
แม่นบ่
แม่น
เอาคือว่ามันคือว่าบ้านหัน
อ๋อฝากลุงเวีย
ฮะ
มันคือว่าบ้านหันบัด
ตอนนี้เป็นเวลาอ่า
เออก็บ้านหันบ้านน้องยาแพทย์ไหมเขาไปบ้านน้องยาแพทย์ไหมออกไปเสียนปฐมไหมเสียนบ้านผืน
บ่ อ๋อ อ๋อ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 
เขาก็เล่นเมียบ้านเขาหรอกเขาบ้านแพงหมดแล้ว
อ๋อเพราะ
เลยลงเบียร์ไปแล้วกับบ้านน้องยาแพทย์ก็อยู่ซ้ายมือนี่
อ๋อผมเห็นป้ายเขียนไว้อยู่แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเดือนใด
แต่ว่าไม่เห็นอยู่น้องยาแพทย์ที่แรกกันก็ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลบ้านหันนั่นแหละตำบลน้องยาแพทย์ล่ะ
ล่างหยังล่ะ
ว่าสิเรียนอยู่
เออ
ป้าก็ถามยังบ่ฮู้เรื่องอีกเอ้า
อาบหาเทื่อละล่าง ล่างหยัง
ล้างขาหาที่ยาคุณบอก โอ้ โอ้ พ่อล่างนี่บอก ค่ะ
เพราะอะไร
พ่อล้างปะ
โอ้ย
หืม
พ่อล้างปะ
เหลือกำลังน้ำกันนั่นแหละ
<laughs> เอาเขามีน้ำอาบเหรอ
เขาก็มีสิ
เอา
เวรกรรม
ห้องน้ำห้องท่าเยอะแยะสะดวกสบาย
น้ำไหลแห้งว่าสัน
เหรอไม่รู้เนี่ย
แม่นค่ะ
นึกว่ามีรถน้ำมากมัน
พี่ธนาโดนอาบน้ำยังคะ
ตอนนี้ยังไม่อาบครับเพราะทำรถมาครับ
เมื่อเมื่อเช้าอาบยังคะ
อาบแล้ว
คือเกาแถกคือผ่าอาบแล้ว
ผมเป็นเก่าธรรมดาเลย
โอ้ยมึงสภาพเลย
เก่าเก่าสุดแต่หมู่บ้านคนไล่สวนเจอได้อยู่
โอ้ย
เอาเปลี่ยนเนาะ
โอ้
อย่าว่าสุดแต่บอกว่า
เอาพี่น้องครับพอกันคลิปหน้า
เอาฟ้าขึ้นใส่ล่ะ เสือม
อะอะไรเปื้อนหน้าผากคะ
อู้นี่มึงเมื่อยมึงซ่อมรถ
ยังเปื้อนหน้าผากโอ้ย น้องงุงยิงจนว่าเปลี่ยนเบิด
ซ่อมรถให้ให้รถไอ้เนี่ย
โอ้ยเอานอกไปอาบน้ำเลยเด้อ
ซ่อมรถให้เบอร์อีกเบอร์หนึ่ง
อ๋อ
โอ้พ่อ
พรุ่งนี้สองร้อยกว่ากิโลนะคะ
ว่าบ่ได้ ว่าบ่ได้
มาคน
ว่ามื้อนี้
หนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่ะบัตรวันนี้นะคะ
คนงามมาไล่ไล่คลิปพี่น้องบู๊แต่งตัวทีจังใส่ แต่ก่อนนี่ไงตอนนี้มื้อนี้เสื้อเขาใน โอ
แม่ค่ะวัน้นี้
ย
ไทยเตะกับจีนนะคะหนึ่งทุ่ม
โอ้บ่รู้เรื่องฟุตบอลในบัดนี้พี่น้อง
<laughs> พี่น้องล่ะค่ะ คนที่ถามหากลุ่มปิดนะคะวันที่
เออ
แปดเก้าสิบนี้นะคะกลุ่มปิดนะคะเหมาเหมาสามวันนะคะสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทรายวันหนึ่งร้อยเก้าบาทนะคะศิลปินรับเชิญก็สิเป็นพี่เวียงนฤมลนะคะแล้วก็หมวดหม่ำค่ะพี่น้อง แล้วก็วันที่ยี่สิบหกนี้นะคะจะเป็นไลฟ์สดดำดงนะคะที่ทุกคนรอคอยนะคะสำหรับอ่าคนที่โอนเงินเขา เขามาแล้วนะคะ เขากลุ่มมาแล้วเดี๋ยวรอในกลุ่มเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะคะทักมาได้ที่ Facebook สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจค่ะ
โอ้ยพ่อพ่อพ่อผู้ใดปูสาดแต่คนแรกพ่อเอ้ย เนี่ย ผู้ใดปูสาดแต่คนแรกน่าจะให้หอมแก้มที่นึงเนาะ
หอมแก้มที่ไหนก่อน
คนปูแม่ ป้าผู้ใดคือปูสาดคนแรกแม่พ่อหลอด ผู้ใดคือปูสาดคนแรกนี่ เฮ้ยหน้าหอมแก้มนี่นี่ เออ เอาแต่ก้อนมูเลยเนาะผู้ใดปูสาด เดี๋ยวพี่ดองนี่ เราจะพาชมเครื่องเสียงครับ พอเครื่องเสียงรถผม ผมเฮ็ดเฮ็ดว่าบ่ไร แต่ก็อยากเบิ่งอยู่ว่าเขาเจ้า รถผมก็ตีเหมือนกัน
อืม
งองแงงงองแงงงองแงงเขาโดนตีพูดแต่ว่าคันหนูงาม แต่ว่าเขามองงามมันได้มันต้องตีแล้วมันยกดำเลย
อืม
เดี๋ยวไปดูกัน เอาชมบรรยากาศพี่น้อง
จองไว้แล้วนะคะ
ชมบรรยากาศรถ
พี่ธนดลตอนเย็นอย่าลืมมาดูหนูนะ
ฮะ
จะขึ้นท้ายกระบ
เอาจริงเหรอ
ใช่
เออดูได้อยู่แต่ว่าไลฟ์ไม่ได้ เพราะเพลงฝรั่งมันดีมันโดนแดงหมด
แดกใช่ มาดูหนูนะหนูสมัครไปแล้ว
จริงเหรอ
ขึ้นอีกขึ้นเรื่อย
สงสงสารรถมันยางแบนไหม สงสารแต่ว่าต้องใส่ต้องใส่ต้องใส่แบบนั่นนะนะ
ๆโชว์ก็ทีเสียอยู่
ไม่ใช่ต้องเปลี่ยนชุดนะ
โอเคเดี๋ยวหนูเปลี่ยนชุดเลย
เดี๋ยวจะดูพี่น้องเดี๋ยวเบิ้งชมเราต้องชมพี่น้องเราเก็บไว้
แต่ว่าทีเด็ดอยู่ที่พี่โม
ไม่เอา
ถ้าไม่เอาเดี๋ยวกินมีฟังไว้จะดูค่ะนะคะ
เดี๋ยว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 แลกติ๊บไว้แลกติ๊บไว้
โอเคค่ะ
แลกติ๊บไว้
ก็ถามว่าเป็นมาแลกเรียน
<laughs> นี่ยกดำแล้วนี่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  ยกดำแล้วพี่น้องยกดำแล้ว นี่ เห็นรถกระบะแล้วคิดฮอดรถเจ้าของ <laughs> บาดใส่เครื่องมันไฟจิกตัวสองตัว นี่ต้องยกดำแบบนี้นี่นี่ อ่า สิบแปด สิบแปดหกดอก สุดยอดเลย สิบแปดหกดอกฮะ
ประตูของงานหนังมันมีทั้งไหน ประตูของ
แปดหกดอก
โอ้ยบ่ได้ยัง
เอาพี่น้อง คืนนี้จะดู เราจะดูโคโยตี้ครับเราไม่ดูอย่างอื่นเราจะดูโคโยตี้ ครับคลิปนี้เอาไว้สมีนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ